สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะคะ ประจำวันที่ ห้า เมษายน ปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ ห้า กับ แปด เจ็ด กับ ศูนย์ ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า เจ็ด ห้า แปด แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า แปด เจ็ด นะคะ จับคู่กับ ห้า แปด เจ็ด ศูนย์ ห้า เจ็ด กับ แปด ศูนย์ เจ็ด แปด กับ ห้า ศูนย์ เนาะ จับกลับเอานะ แปด หนึ่ง ห้า ห้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด ห้า นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ถ้าพิเศษไม่มาเข้าอีกนะ เจ็ดกับศูนย์ แปดกับหนึ่ง เราจับเจ็ดกับแปดให้นะคะ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ห้า เจ็ด แปด แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า แปด เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ สาม แปด เจ็ด ห้า เจ็ด แปด เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ หรือเพื่อนๆจะจับหันเอาเองก็ได้เด้อ เฉพาะกิจนี่มันพิเศษชอบมาเข้าเฉพาะกิจ ต่อไปปกติ สามกับหก ห้ากับแปด สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม ห้า สาม หก สาม เจ็ด สาม แปด หก ศูนย์ หก สอง หก สี่ หก แปด หก เก้า สาม หก ศูนย์ เจ็ด แปด หก ห้า สาม หนึ่ง แปด หก ศูนย์ จับคู่ก็สาม ห้า ห้า สาม สาม หก หก สาม หก แปด แปด หก ห้า แปด แปด ห้า เนาะ ต่อไป วี ไอ พี หนึ่งกับสี่ สองกับห้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง สี่ สอง สอง ห้า หนึ่ง สอง สี่ ห้า แล้วก็เจ็ด หนึ่ง สี่ จับคู่ก็หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สอง ห้า ห้า สอง เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ จับคู่ลุ้นด้วยกันนะคะนี่ เราเน้นห้าแปดกับหนึ่งเจ็ดตัวรองเนาะ ห้าเจ็ดแปดเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ บางวันเราก็ลงเร็วลงช้าเนาะ